ทำไมที่พิษณุโลกคนถึงไปที่นี่กันเขาว่ากันว่าไง
ก็เหมือนไปสักมาแล้วก็แม่เอางี้ค่ะพี่มดแม่คือพิษณุโลกอะเหมือนเป็นบ้านเกิดของแม่ค้าออนไลน์แบรนด์ดังๆในประเทศไทยอะเยอะมากแล้วก็
จริง
อืม
ส่วนมากคือเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ขวัญหมดเลยค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็ล่าสุดใส่เพิ่งไปอาบน้ำมนต์มาเมื่อ3 วันที่แล้วค่ะ
โอ้โห
สุดยอด
ยอดปังมากค่ะ
นี่
ครับ
น่าไปอยากไปบ้างจังเลย
ก็ดูสิแม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่จากพิษณุโลกเกือบหมดนะที่
จริง
อืมจริงเออ
เริ่มต้นแล้ว ปรากฏว่าอาจารย์ขวัญเนี่ยก็เริ่มสักลายมือตั้งแต่ปี54ปีนี้ 10
ครับ
ครับ
ปีแล้ว
อ่าฮะ
อืม
เขาก็สักมาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีเรื่องคุณลองไปอ่านเขามีแบบว่าเรื่องในโลกออนไลน์มีการพูดถึงกันเยอะมากๆ
จริง
อ่า
ใช่
ตัวคุณเองสักมาแล้วเป็นไงบ้างอีสาน
ผมเหรอผมสักเสร็จปั๊บก็จริงๆนี่ปลาย
ใช้ปากต่ำๆหรือเปล่าใช้
ใช้ปากต่ำ
อาเจียนใส่เบาะคือหนึ่งห้ามถุยน้ำลายห้ามเตะหมา
ๆอ๋อ มีข้อห้ามด้วยคือเราต้องห้ามอาเจียนใส่โถส้วม
อ่าฮะ
แล้วก็ห้ามด่าพ่อล่อแม่ครับพี่วิธีการทำตัวก็ประมาณนี้
อ่า โอเค
ครับ
ส่วนผมนี่สักมาก็คือจริงๆปลายปีจะไม่มีงานปีใหม่ใช่ไหมพี่ปีนี้ผมมีงานปีใหม่
อ่าฮะ โอ้โห
อย่าเพิ่งมั่นลูกไม่รู้ว่าจะแคนหรือเปล่า
ไม่คือตอนนี้ confirm มาไงพี่
อ่า
ก็รอดูว่าถ้าสมมติสถานการณ์ไม่ดีก็คือ
อีสาน
cancel ไปก่อน
โอมิคอนโอมิคอนไง
อีสาน มึงอย่าเพิ่งมั่น
เออ
เออเดี๋ยวสิ้นปีมาโอ้
ใจเย็น
เราจะ ไม่รู้เลยยังไงเนี่ย
my god เลยโอไมคอน
พี่จะให้ผมเชิดชูหรือว่ายังไงกันดีพี่มด
เดี๋ยว
อันนี้เราพูดความจริงวันนี้เขาบอกให้ประกาศได้เราอย่าแต่วันนี้อยู่ดียอดมันทะลุไป100 กว่าแล้ว
อ๋อแต่งานเข้าแล้วใช่ไหม
อ๋อโอเคโอเค ตอนนี้งานเข้าแล้วแต่ว่าถ้าโอมิครอนมาก็พักก่อนก็ได้ ครับพี่
แต่ confirm ว่ามันมาจริง
confirm ก็ตอนนี้ก็ confirm ว่า
confirm ว่างาน confirm
cancel ก็ได้เพราะโอมิครอนมาอะไรเงี้ยโอ
โอเค
อันแล้วที่คนหากันเยอะแล้วต่อคิวเยอะเนี่ยไม่ใช่แค่รอยสักนะพี่เชา
เค
อะไร
อืม
สีพึ่ง
สีพึ่งทาปากนี่คือแบบไม่มีเลยนะ
อ๋อไม่น่าเมื่อวานมดทาสีพึ่งยักษ์
หรอ
ไม่มีเลย
ใช่
ใช่ไหมเมื่อวานนี้มดทาสีพึ่ง
สีพึ่งอ่ะ
หายากมาก
คนไปต่อไม่ตอนแรกเราไม่เชื่อในพอยเนาะ
เราไม่เชื่อ
จริง
ฉันก็คิดว่าอุ้ยตายสงสัยเด็กอยู่แถวนี้ปรากฏ
อ๋อ
อืม
คนอ่ะนะคือแบบว่าเป็นพวกอินฟลูเอนเซอร์มานั่งรออยู่ใต้ต้นไม้อ่ะ
อ๋อ
สมมติแม่ค้าออนไลน์เงี้ยถามพี่ทำไมวันพระเขาจะวันพระไม่ต้องไปเลยนะ
อ่าฮะ
วันพระเธอไม่ต้องคิดจะไป
ไม่รับ ใช่
งด
ไปวันธรรมดา
ครับ
อืม
ได้แล้วแบบเด็กแต่ละคนเป็นเด็กรุ่นใหม่อ่ะ
จริง
อืม
เป็นเด็กรุ่นใหม่คือ
มีแต่เด็กรุ่นใหม่
ใช้คำว่ารุ่นใหม่ประมาณอิปโนอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
วัยรุ่นเด็กวัยรุ่น
อืม
หรือ new gen น่ะ
อะไรอย่างเงี้ยไหม
ครับ
ก็คือเพิ่งเริ่มทำงานอะไรอย่างเงี้ยไหม
ฟรีแลนเซอร์
เอางี้
ใช่
แสดงว่าดังจริง
ถ้าสมมติเป็นกฐินผ้าป่าอย่างเงี้ย
อ่า
ส่วนใหญ่มันจะต้องเป็นคุณหญิงคุณนายใช่ไหม
ใช่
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 อ่า
ใช่
คุณหญิงคุณนายปู่ว่านายกอบจอะไรเงี้ย
อืม
แต่วัดนี้คือ
อันนี้มีแต่แบบว่าอินฟลูเอนเซอร์หมดเลย
ใช่เด็กๆน่า
อ๋อเหรอ
เจ้าของเพจนี้เจ้าของเพจนี้อย่างนี้เลย
รักก็รักเลย
มีจำแจมไหมสั้นมีจำแจมไหม
โอ้มีขาวๆนั่งเต็มต้นไม้เลยพี่นั่งข้างต้นไม้
ถูก
ขาวๆเลยดีเลยงานดีเลยพี่เชา
โหเหรอ โอ้
ไม่มีคนแก่
เฮ้ยสัก
จริง
เออ
ลายมือหมอขวัญอาจารย์
จริง
เออ
ขวัญต้องไปแล้วชาวเอ้ย
จริง
ไม่ใช่คือจริงๆเนาะจะพูดไปก็เหมือนหลอกไม่มีคนแก่
จริงครับ
เออแปลก
แล้วสีผึ้งนี้ไม่ได้ได้ง่ายๆนะเขาทำแค่600ชุดแล้วก็คือหมดแล้วหมดเลยแล้วเขาจะทำใหม่เมื่อไหร่เขาก็ไม่รู้
ผ่านการทำพิธีด้วย
จริง
ใช่ผ่านการทำพิธี
ลูกศิษย์รอหลวงพ่อกวน
กวนสีพึ่ง
อืม
ใช่ครับ
มาดามฟินรอกี่ปีอะถามสิ
คือรอนานมาก
อ๋อเหรอ โหระดับน้องทรายนี่คือต้องรอด้วย
ซัน จะรอกี่ปี ฮะ จริงจองคิวอะยากสุดอยู่แล้ว
ใช
อ่าฮะ
่
จริงๆ
ของทรายไม่ถึงประมาณ3-4 เดือนค่ะพี่มด
ได้ไหมยังอ่ะเอามาเผื่อฉันป่ะ
เฮ้ยถอนหายใจ
ทำไมทำหน้าแล้วพี่สาย
ด้วยถอนหายใจด้วย
เอ๊
วางเหมือน
หนู
ะ
โดนปล้นเลย
พี่มด
ยังไงล่ะ
อ่ะ
โดนปล้น
พี่มดเอามาด้วย
นี่ไงมันจะเป็นอย่างเงี้ยจริงๆ
นี่มา
อ๋
เป็นแบบ
ครับ
เอามาด้วย
อ
นางก็พกของนางไว้อย่างนั้นแหละ
ให้มีตาสัญลักษณ์
อยากได้บ้างจังเลย
จริง ท่านผู้ชมฮะเอาอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวเราต้องขายน้ำหอมแต่วันก่อน ที่วัดพระพุทธชินราชอ่ะ
ครับ
ครับ
เขาให้มาดามมาถาดหนึ่ง
อือฮึ
คือ เป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยแหละ ซึ่งจริงๆข้างหน้าเขาก็ทำเป็นพญามังกร
อืม
ลงอักษรจีนมงคลคำว่าเฮง
ครับ
นะครับคำว่าฟูร่ำรวยเนี่ยแล้วก็มีหางหงส์สักด้วยภาษาจีนเนี่ย
ครับ ฮะ
คำว่าแข็งแกร่งอายุยืนยาวแต่ปรากฏว่าด้านหลังเนี่ยนะก็จะมีเดี๋ยวไม่รู้มีภาพที่เขาทางวัดก็มอบมาให้มาดามป่ะไม่รู้
อืม อ่าฮะ
เขาให้มาดามมาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยแหละ
อืม
ไหนมีป่ะฮะมีรูปไหม ไหนเอามาอย่างนี้เอามาเอาขึ้นมาสิ
อ่ะ
ท้าวเวสอ่ะ
อันไหนนะมา
ไม่องค์
ยัน
อง
อ๋อองค์
ค์ท้าวเวสอ่ะองค์ท้าวเวส <coughs> อ่า
ไม่รู้แหละ
ขึ้นมาพี่ด้าขึ้นมาพี่ด้า
คือวันก่อนแม่ก็รูปที่เขาทางวัดเขาให้มาดามมามีไหม
อ่ะ
นี่ หมด
เนี่ย
นี่ครับ
เขาให้มาดามมา500หรือ700องค์ไม่รู้อะ
ครับ
วันนี้โอเคคนที่สั่งน้ำหอมมาดามฟินเพราะว่าจริงๆแล้วในพิธีที่เราเห็นวันนั้นนะคือหมดเกลี้ยงแล้วคุณไม่ต้องไปจองแล้ว
อืม
จริง
หมดเกลี้ยงหมดทุกอย่างแล้ว
ไม่มี
ค่ะ
นี่ฮะก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณอย่างนี้ด้วยแล้วเขาก็จะมีเชื่อเรื่องเกี่ยวกับเต่าที่หาเงินหาทองอันเนี้ย
อ่าฮะ เต่าพญามังกร
จากวัดของพุทธชินราชเขาให้มาอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับ
ครับ
อ่าฮะ
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แหละแต่วันนี้แหละ มาดามฟินทั้งหมดคุณสั่งมาดามฟินเดี๋ยวเราก็ขอให้คุณเอาไปบูชาหนึ่งองค์ด้วย
ครับ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนสองคนเนี่ยรู้จักมาดามฟินกันมานานแล้วล่ะ
รู้จักนาน
ครับผม
คุณชอบกลิ่นไหน
ผม Sensuous เลยครับ
ออกส่วนเกี่ยวเพราะอะไรฮะ
อ๋อแหม
เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยผมเคยใช้น้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์มาก่อน
อ่า
ค่ะ
แล้วพอมารู้จัก Madame Fin คือ Madame Fin เขาจะทำมาเพื่อตอบโจทย์คนไทยแล้วก็สภาวะอากาศของประเทศไทยพี่
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบมากๆคือตอนตื่นเช้าเราฉีดจะมีอีกกลิ่นหนึ่งแต่พอสมมติเราทำงานแล้วเราไปออกกำลังกาย
อ่า อ่า
เขาก็จะปรับให้เข้ากับฟีโรโมนเราก็คือจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งพี่ซึ่ง
อืม
อ๋อ
ดีมากๆนี่ลองฉีดให้ดูเลย
ฮะ นี่ใช้มานานยังน้องซัน
ใช้มานานแล้วครับคือเอาจริงๆใช้ตามพี่มด
อ่าฮะ
ให้เล่าคือผมเคยไปทำนาคากับเขาแล้วเขาตัวหอมมากเดินผ่านผมไปอะไรเงี้ยทุกคนคือบอกพี่มดตัวหอมมากใช้อะไรก็เลยไปถามเขาเขาเลยแนะนำให้ใช้มาดามฟิน
อ่า ฮะ อ่า
ก็ของตัวเองอ่ะ
ครับผม
ถูก
จริงๆก็ใช้เซนชวสเลยอย่างเซนชวสนี่ขอบอกเลยว่าเฮ้ยเป็นน้ำหอมที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยติดใจ
ใช่ แต่กลิ่นนี้หอมจริง
ฮะ
ค่ะ
นะฮะแล้วแบบว่าเป็นอะไรที่สั่งจองยากที่สุดนั่นแหละ
ครับ
ถูก
แต่ตอนนี้มันก็พอมีบ้างแล้วล่ะ
อ่า
นะฮะจริงๆแล้วเซนชวส1ขวดที่แบบว่ามันน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ได้ทุกโอกาสอะ
ครับ
ครับผม
ฮะ
อยากจะมีแฟนก็ใช้ได้อยากจะไป
ใช่
อ่า
งานกลางคืนก็ใช้ได้
อืมใช่
ถูกต้อง
หรือในชีวิตประจำวันคุณก็ใช้ได้มันเสริมสร้างความมั่นใจกับคุณตัวเอง
ใช่
ใช่ครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งมีอีกหนึ่งกลิ่น คือสวอน
อ่านี่
สวอน
นี่
โหนี่หอ
ส
สวอนส
มมาก
วอนนี่
วอนสีชมพู
อันนี้ขวดนี้
สวอนเนี่ย
ลูก
อุ้ยนี่
ขวดจะใหญ่ดาด้า
อัน
ได้
จะบอกว่าสวอนเนี่ยนะ
นี้ สวอนเหมาะกับผู้หญิง
มันจะแบบว่าทำให้เราเนี่ยมีเสน่ห์มากขึ้น
อ่าใช่
จริงๆมันมีเสน่ห์มากขึ้นมันแบบว่าสำหรับคนที่
นะฮะ
คุณดูแล้วกัน
แสนสวยดูมีเสน่ห์
อ่ะลองฉีดดูว่าเป็นยังไงอ่ะ
อืม
นี่ด้าเข้ากับชุดเลย
โอ้โหหอมมากละมุนมาก
เนี่ยกลิ่นอย่างเงี้ยมัน
ละมุนละมุน
ใช่
เวลาคุณได้ผู้หญิงฉีดสวอนคุณรู้สึกไง
โอ้โหถ้าสาวคนนั้นฉีดมาอย่างนี้นะผมเดินตามเลยอะ
ยอมเลยฮะ
ยอมเลยพี่หอมมากคือ
อ๋อ
ยังไงคุณบอย
เป็นไงหอม
คือตอนแรกอะผมชอบเซนชวต
อ่าฮะ
อืม
แต่ทีเนี้ยวันนั้นน่ะไปถ่ายรายการกับพี่มดพี่มดฉีดสวอน
เป็นไง
อืม
ผมว่าผมชอบสวอนแล้วล่ะ
นี่
นี่ โอ้โห
ไอ้นี่มันอยู่เป็นไหมสองคนนี้
อยู่เป็น
เออสุดยอด
ก็คือสวอนเนี่ยมันคือเอาง่ายๆมันเสริมสร้างความเป็นผู้หญิงในตัวคุณเอาง่ายๆจุดเริ่มต้นของการ
ครับ
ให้ลองตัว
สร้างสวอนเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
คือคำตอบคือพี่ย่า
อ่าฮะ
ทำไมพี่เป๊กมันอยู่ในมือวะมันอยู่ในหมัดวะ
คุณธัญญา
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยเอากลิ่นนั่นแหละกลิ่นที่แบบว่ารู้สึกว่า
จริง
ตอบโจทย์ว่าธัญญาเนี่ยแหละทำยัง
อืม
ค่ะ
ไงถึงแบบว่าเป็นผู้หญิงที่แบบเอาผู้ชายอยู่หมัดขนาด่
ใช
ครับ
นั้น
หยุดอยู่
อืม
นะแต่แน่นอนโซเซ็กซี่ของยายดิวเป็นยังไง
นี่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  นี่อันนี้เมื่อกี้เพิ่งฉีดไปเลย
ขอบอกเลยว่าสำหรับอยากจะ
อ่า
ถ้าคุณอยากจะลดอายุตัวเองลง
อ่
ค่ะ
ก็ฉีดเข้าไปเถอะโซ
า
ใช่
เซ็กซี่เนี่ยนะครับแล้วก็มีฟินอินแบล็กอย่าง
นี่
ครับผม
ที่บอก
นี่ Fin in Black ผมชอบมากอันนี้
นี่ฮะ
ฟินอินแบล็กนี่คือจุดเริ่มต้นของมาดามฟินที่ฉันรู้จักเขาเลย
นี่ ถูกต้อง
อืม
นะ
นะครับ original เลย Fin in Black เนี่ย Never Die
ครับ
แล้วก็มีน้ำหอมผู้ชาย
ครับ
ที่คุณพลอยใช้ว่าไงน้ำหอมผู้ชายตัวนี้มันแตกต่างจากน้ำหอม
ค่ะ
โอ้โห
นี่
ทั่วไปไง
น้ำหอมผู้ชายมันดีมากเลยเพราะว่าของพลอยเป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เตะ
อ่าฮะ
อืม
ฟุตบอลตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพลอยไม่ชอบน้ำหอมที่ว่าเวลามันผสมกับเหงื่อแล้วมันเหม็น
อ่าฮะ แล้วมันเพี้ยนไปอีกแบบแล้ว
ใช่มันเพี้ยนมันกลิ่นมันฉุนครับแต่ทีเนี้ยมาดามฟินอ่ะพลอยฉีดตั้งแต่เช้าอ่ะยันเย็นคือ
อ่าฮะ ถูก
ยังหอมเหมือนเดิมพลอยเตะฟุตบอลเสร็จยังมีกลิ่นหอมอยู่เหมือนเดิมเลย
นี่นะ
ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้มันแปลกน้ำหอมผู้ชายเนี่ยมันสำหรับผู้ชายที่แบบว่า sportsman หรือใช้ชีวิต activity ทั้งหลาย
ครับ
มันจะตอบโจทย์โดยเฉพาะเวลาที่คุณมีเหงื่อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ไอตัวเนี้ยมันตอบโจทย์คุณได้หมดเลยเป็น Ocean สีน้ำเงินแบบว่ากลิ่นสดชื่น
โอ้เนี่ยพี่ชอบเลยโอเชียนเนี่ย
โอเชียน
เลย
สดชื่นสดชื่น
อืม
หอมมาก
นะ จริง
อ่าฮะ
อืม
ๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เราก็เลยบอกว่าวันนี้มาดามฟินทั้งหมดคุณจะได้นะครับฟังจริงนะเป็นโปรส่งท้ายปี
ครับ
ที่ไม่เคยถูกถือว่าเป็นรวมทุกรุ่นของมาดามฟิน
จริง
ไม่เคยทำโปรนี้กับรายการไหนมาก่อน
อันนี้จริง
ใช่
เพื่ออะไรรู้ไหมฮะเราอยากจะให้พวกเนี่ยแหละ ถ้าคุณเชื่อเรื่องท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
เราขอเอาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยให้กับคุณหนึ่งองค์
อ่า
จริงๆนะฮะนอกจากนี้ยังมีเสื้อ
อืม
นี่เสื้อนี่
happy
ครับผม
พี่ซันช่วยผมถือ
นี่
นี่ครับ
ก็
อ่า
เสื้อ
ค่ะ
นี่ยิ้มยิ้ม
เสื้อ happy
happy
ยิ้มยิ้ม
หนึ่งตัวแต่วันนี้
นี่
วันนี้มีความสุขที่สุดในโลก
มีอะไรบ้างคุณดูนะฮะสวอน 50 ml 1 ขวด
ครับ
ค่ะ
ครับ
เซนชวส 50 ml อีก 1 ขวด
อ่า
2 ขวดนี้รวมกันแล้วก็ปกติเนี่ยขายแบบลดราคาเลยนะก็ 2,700
อืม อ่าใช่
อ่า
2,800 นะราคาเต็มก็ 3,000 กว่า
ครับ
ค่ะ
แต่เท่านั้นไม่พอเราให้โซเซ็กซี่อีก 1 ขวด
บ้า
30 ml
โอ้ย
โอ้โห
เราให้ฟินอินแบล็กอีก 1 ขวด
ครับ
30 ml
อ่าฮะ
เราให้ฟินนาเล่อีก 1 ขวด 30 ml ครับ
ยังไม่พอ
เราให้น้ำหอมผู้ชายโอเชียนอีก 1 ขวด 50 ml
นี่
บ้า
นะฮะ
โอ้โห
แล้วนี่ยังมีชุดนี้
นี่
Smiley Set นะฮะ
นี่ฮะ
อืม
ทิชชู่เปียกทิชชู่เปียก2สีขาวกับแดง
ครับ
ครับ
ถุงมื
อือฮึ
อเนี่ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ฮะ
อันนี้ ถุงมืออีก3สีขาวแดงดำ
ครับ
อืม
เสื้อยืดแฮปปี้อีก1ตัว
happy
ฮะ
และแน่นอนนะครับเราขอเป็นพญาเต่า
โอ้เยอะมาก
พญาเต่าตัวนี้
เหรียญพญาเต่า
มีท้าวเวสสุวรรณอยู่
ครับ
นะครับและในพิธีในวันนั้นน่ะ
ค่ะ
เขาเก็บผ้ายันทั้งหมดของพิธีมาให้มาดาม
อ่า
ทรายเอามาเป็นผ้ายันทั้งหมดอ่ะ
อ๋อมีพยัญด้วยเหรอ
อ๋อเหรอ
ว้าวสุดยอด
โอ้โห
เราขอให้ผ้ายันของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยที่อยู่เอามาจากพุทธชินราชจากวัดเลยเธอให้ฉันใช่ไหมเธอ
วัดฝากมาให้พี่
โอเคให้วัดป่าไว้ @fin fin 3นะฮะ
ค่ะ
ครับ
fin fin
ครับ
3ทั้งหมดเนี่ยขอ 2,990 บาทคุณได้ผ้ายัน1ผืนแล้วก็คุณได้เหรียญท้าว
อ่าฮะ
คุ้มมากเนี่ยหมด
เวสสุวรรณซึ่งวันนี้คุณ
ค่ะ
นี้เลย
ไม่สามารถไปจองได้แล้วเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เซตนี้เลย
ฮะ
ค่ะ
@fin fin 3หรือ 021146466นะฮะ
ครับ ฮะ นะครับทั้งหมด13ชิ้นนะฮะ 10,000 กว่า
ครับผม
ยอด
บาทครับวันนี้จ่ายเพียงเท่าไหร่มด
2,990 บาทอีกครั้งหนึ่งวันนี้คุณได้น้ำหอมสวอน1ขวด
ครับ
ครับผม
ครับ
นะครับคุณได้เซนชวย11ขวด
อ่าฮะ
ครับ
คุณได้โซเซ็กซี่1ขวด
ฮะ
ฟินอินแบล็กฟินาเล่น้ำหอม
ฟินินแบล็ก โอเชียน
โอเชียน ไอ้สายปีหน้ากูขึ้นค่าพรีเซนเตอร์แน่นอน
ครับผม
โอ
ถ้าอย่างนั้นน้ำหอม้อื่นใครอยากจะติดต่อฉันเชิญนะคะ
อ่า
ถ้าไม่ขึ้นโอเค
อ่าฮะ
นะฮะ
นะฮะ
กระดาษทิชชู่เปียก
ครับผม
ลายเด้งหุ้ย
2นะฮะและแน่นอนเหรียญท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเราให้คุณไปเลย
ฮะ
ไอ้ทรายหมดแล้วล่ะไม่ต้องขายแล้ว
แล้วผ้ายันอีก
โอ้โห
โอ้ลายเด้งเวอร์
มันไม่มี ไม่
โอ้คนไลน์
ลายเด้ง
เหรียญ
มาเยอะ
เวอร์
มันมีนิดเดียว
มากเลยอะ
อ๋อ
เด้งมาเยอะเลยอะ
โอ้ลายเด้งมาก
ไม่ใช่เหรียญหมดเหรียญพอเหรอเขาให้ฉัน
ถ้าเหรียญไม่พอ
มานิดเดียว
แต่ยันไม่มีแล้วพี่มดยันวันที่พี่มดกลับมาตอนคืนเขาอันนั้นอะคือคนแบบแย่งหน้าวัดกันเพียบเลยค่ะ
โอ้โห
คนรอหน้าวัด
โอ้โห
แล้ว
รอยันอันนี้ค่ะ
พอละถ้างั้นเธอแบ่งไว้ตอนรีรันด้วยนะถ้างั้นอ่ะ @fin fin 3นะฮะ
ครับผม
@fin fin 3 ทั้งเซ็ตที่คุณเห็น
ฮะ
2,990 13 ชิ้นจาก 12,000อ่ะเอา
ค่ะ
ฮะ
12,000 บาทเหลือ 2,990 @fin fin 3หรือ
ครับ
021146466
อันนี้แจกนะไม่ได้ฟอกเงินนะเราแจกให้นะครับผม
ครับผม
มัน
โอ้แถมขนาดนี้
ผมว่าแถมขนาดนี้เป็น
แกมีเหรอ
อ๋อ
ผมก็ซื้อนะ
ของแถมเยอะมาก
ซื้อดิ
แกเหรียญแกพอเหรอ
วันเนี้ย
เขาให้ฉันมาแค่700องค์700 800
อ่ะแล้วหลัง700ทำไงมด
ก็คือเอาแค่700ก่อนแล้วกัน
ครับผม
โอเค
คุณลองถามเขาถ้าสมมติไม่ได้เหรียญถ้าคุณไม่อยากเอาคุณก็ไม่ต้องซื้อเขา
อ่าฮะ
นะฮะ
เอาแม่
ใช่เดี๋ยวสิใจงงเลย
โอ้ดู
@fin fin 3 @fin fin 3 นะฮะ
มาเร
ครับผ็ม
หรือ
ว
0 1 4 6 4 6 6
เป็นพายุเลย
021146466
อุ้ย
เธอมีเหรียญพอใช่ไหม
โอ้ยรัวมาก
โหดูดิแดงรัวมาก
อุ้ย
700
อ่ะ
เด้งเยอะมากอ่ะ
ค่ะ 700องค์
ใช
ไม่แต่จะบอกว่าต่อให้
่
จริง
ไม่ได้เหรียญนะเซตนี้ก็คุ้มแล้วนะ
ค้างอีกแล้วอ่ะ
ใช่คุ้มมาก
เธอ
2,990ฮะ
โอ้
@fin fin 3 ไปรอรีรันอีกทีอ่ะพวกมึงสองคนไม่ขายเหรอ
ครับ
แล้วเธอขายคนเดียว
ขาย
เพราะพรีเซนเตอร์แย่งไปหมดแล้วพรีเซนเตอร์ไงมด
เลยอ่ะ พรีเซนเตอร์
แถม
ผมหา
พูดช้าๆหน่อย
จนอึ้งหมดเลยตอนเนี้ยคือเขาแถมเยอะจนอึ้งไง
ไม่ทันใจมดไง
อึ้งเลยหาช่องเข้าไม่ได้เลยคุณแม่รัวมากค่ะ
ดู แม่มดจัดไปแล้วเรียบร้อย
@fin fin 3ฮะแน่นอนเรามีเหรียญแค่ไหนเอาแค่นั้นแล้วกันนะครับเราไม่มีให้มากกว่านั้น
ครับผม
@fin fin 3 ขอบคุณมากๆ13ชิ้นจากหมื่นกว่าบาทเหลือ
13ชิ้นนะฮะ
2,990 บาท
ครับผมขอบคุณมากครับ
รีบเลยนะครับเหรียญมีจำนวนจำกัดด้วยนะฮะ
โอเค
นะส่งท้ายปลาย
นะครับผม
ยอด
ปี
ขอบคุณนะฮะ
ใช่
ค่ะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีนะน้อง
สวัสดีค่ะ
ยอดเลย
สาวน้องพลอยครับผม
เฮ้ย